ท่านออสช่วยช่วยเทศมา
ขอขอโอกาสหลวงตานะครับ
ช่วยสอนก็ได้เนี่ยช่วยช่วยแนะนำชัดญาติอยู่
ก็ วันนี้ที่มาก็นึกถึงหลวงตาเนาะแล้วก็ได้ติดตามมาตลอด เอ่อทางคลับเฮาส์บ้างแล้วก็ดู YouTube บ้างเนาะ แต่ช่วงหลังเนี่ยอาจจะ ห่างไปนิดหนึ่งเพราะว่ามีมีงานของตัวเองอ่าแต่ถ้ามีเวลาก็จะเข้ามาฟังเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเมื่อคืนเมื่อคืนก็ฟังเนาะเอ่อคุณหมอหมอโอเนาะเอ๊ะหมอคนไหน อ่าพอดีฟังฟังไปแล้วที่วัดมันไฟดับก็เลยหยุดไปอ่าอินเทอร์เน็ตมันไม่เข้า แล้วก็ติดตามฟังมาตลอดแล้วก็สร้างแรงศรัทธาเยอะจากการที่ได้ฟังหลวงตาเพราะว่าก่อนนี้เราก็ เรียนรู้จากครูบาอาจารย์หลายท่านนะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น แต่เมื่อเราจับทางได้ว่าที่หลวงตาได้ได้บอกได้ชี้นะ เราจะทำให้เกิดความชัดเจนชัดเจนคือจะเรียกว่ามันถึงใจนะ หายากนะถ้าว่าไปแล้วครูบาอาจารย์ที่ชี้ ให้เห็นที่เป็นปัจจุบันขณะหายากมากเพราะส่วนมากก็คือจะเทศไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยพวกเราก็ไม่ได้เห็นสภาวะแล้วก็มโนคือจินตนาการไปตามเรื่องราวที่ฟัง แต่ของหลวงตานี่ พูดไปแล้วก็อธิบายไปชี้ไปตรงประเด็นเป็นปัจจุบันขณะ แต่ก็มีอย่างว่าเนาะเป็นเรื่องของสติปัญญาบางครั้งเนี่ย เมื่อหลวงตาชี้ให้ดูแล้วเนี่ยเจ้าตัวดูไม่ทันรู้ไม่ทันมันก็ผ่านไป แต่ถ้าผู้มีสติปัญญาก็จะเห็นตามได้ว่าเออที่หลวงตาชี้เนี่ยใช่เลยใช่เลยอย่างเงี้ยมันจะทำให้เป็นการต่อยอดนะเป็นการต่อยอดทำให้แบบมันเกิดสติปัญญาชนิดที่แบบ รู้เองอ่ะรู้เองเป็นปัจจตังนะ หลวงพ่อก็อันนี้ใช้ตัวเองเป็นหลวงพ่อเนาะ อาจารย์ อาจารย์ธีระเป็นหลวงปู่นะ นามแทน เพราะปกติเวลาคุยกับโยมก็ใช้ใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าหลวงพ่ออ่ะ ทีนี้พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยระยะหลังเนี่ยจากการที่เราได้เข้าใจธรรมะนะก็หมายความว่ามีปัญญาแค่ไหนก็อธิบายให้โยมฟังตามสติปัญญาของตัวเองที่มีนะ แล้วก็มักจะชี้ก็คือชี้บอกคล้ายๆหลวงตาประมาณอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีเราดูหน้าโยมแล้วบางทีชี้ตรงเกินไปก็ไม่ได้เพราะว่าบางคนเขาถามอย่างแล้วก็หลวงพ่อไปตอบอย่างหนึ่ง เหตุที่หลวงพ่อตอบไม่ตรงที่เขาถามเพราะอะไรเพราะว่าอันนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาไม่เกิดสติรู้สึกตัว เราก็ชี้ตรงลงไปว่าบางทีเช่นพอโยมถามเนาะถามปัญหาอะไรก็แล้วแต่ เราบอกว่า เออถาม ตรงเนี้ย ที่คือตัวเราเองเป็นผู้ถาม เพราะว่าพอระลึกได้ถึงตัวเองเป็นผู้ถามเนี่ยเท่ากับว่ารู้ตัวขึ้นมา ตัวเราก็จะเป็นสิ่งถูกรู้แต่ก็มีอาจจะเรียกว่าตัวสติปัญญาก็ได้เป็นตัวรู้ก็ได้อันนี้เป็นภาษาที่เราสมมุติกันนะอืมแต่จริงๆเนี่ยก็หมายความว่าเมื่อรู้จักตัวเองก็จะเข้าใจเลยว่าไอ้ตัวเองที่เป็นผู้ถามเนี่ย โดยสภาพธรรมะก็คือเป็นสังขารนั่นเอง แต่ถ้าเมื่อรู้ตัวก็เท่ากับว่ารู้สังขาร แต่ความรู้ที่มารู้ตัวเนี่ยมันเป็นสภาวะธรรมที่ปราศจากตัวตนของผู้รู้ ทีนี้ถ้าใครเข้าใจตรงเนี้ยเขาจะเหมือนกับว่าจับทางได้แล้วว่าเออแค่รู้ตัวแค่เนี้ยมันก็พ้นจากตัวได้ อ่าทีนี้เวลามันจะมีความทุกข์ความสุขอะไรก็ตามถ้ารู้สภาวะ มันก็จะพ้นจากสภาวะอันนั้น พ้นได้เพราะการรู้เพราะการเห็น ตรงเนี้ยที่หลวงพ่อได้จับทางได้ว่าที่หลวงตาสอนสอนสอนเนี่ย ก็คือสอนให้เข้าถึงตรงนี้เข้าถึงให้สภาพธรรมะที่เป็นสภาพรู้แต่รู้อันเนี้ยในเบื้องต้นมันจะเป็นเรารู้ก่อน มีครั้งหนึ่งเนาะหลวงพ่อก็เคยฟังหลวงตามาหลวงตาบอกว่า สิ่งที่ปรากฏอยู่ขึ้นมาในโลกทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย อาจจะไม่เหมือนเป๊ะนะหลวงตาเนาะอันนี้แค่โดยประมาณ <laughs> ว่าหลวงตาพูดอย่างนี้ว่าสิ่งที่ปรากฏในโลกเนี้ยมันเป็นแค่สิ่งถูกเห็นแต่ผู้เห็นไม่มีคำนี้เลย ทีนี้หลวงพ่อได้ฟังแล้วจริงๆก็ศรัทธาหลวงตาแล้วแหละตอนนั้นแต่ว่าเรายังไม่เข้าใจนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ตามองเห็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นแต่มันไม่มีผู้เห็นไม่มีผู้รู้ พอเป็นอย่างนี้เสร็จหลวงพ่อเริ่มเถียงในใจอ่าเริ่มเถียงดิ หลวงตายกตัวอย่างบอกว่าไปยืนดูนาฬิกาดินาฬิกาแขวนที่มันแขวนที่ผนังเนาะมันจะมีลูกตุ้มเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาลูกตุ้มมันเหวี่ยงนาฬิกาแขวนเนาะ ลูกตุ้มเหวี่ยงไปเหวี่ยงมามันแค่ปรากฏแค่นั้นแหละแต่ผู้เห็นลูกตุ้มไม่มี เอาแล้วงานนี้ มันไม่มีได้ยังไงหลวงพ่อก็ไปยืนดูมันก็เถียงในใจก็เราไงเป็นผู้ดูเป็นผู้เห็นอยู่หลวงตาบอกว่ามันไม่มีผู้เห็น เราก็ดูไปดูมาดูไปดูมาก็ยังเถียงอยู่เลยก็บอกนู่นน่ะนาฬิกาอยู่นู่นแล้วตัวเราผู้เห็นเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย ก็ยังมีเราเป็นผู้เห็นยังมีเราเป็นผู้เห็น ก็ยังเถียงอยู่เนาะแต่ทีนี้หลวงพ่อก็แบบเขาเรียกว่ามองแบบสงบ สงบก็คือจะเรียกว่าเพ่งนาฬิกาก็ได้เนาะเพ่งจดจ่ออย่างเงี้ยมองด้วยตา จดจ่อดูนาฬิกาดูไปดูมาเอ้า มันมีธรรมชาติที่เห็นตัวเราที่เป็นผู้ดู พอตรงนี้จับทางได้เลยว่าไอ้ธรรมชาติที่เห็นเราอะ มันไม่ใช่เราแล้วมันก็ไม่มีตัวมันไม่ปรากฏผู้เห็นเราแต่เราเป็นสิ่งถูกเห็นทั้งตัวเลย ไอเราที่ยืน ดูนาฬิกาเนาะทั้งเป็นผู้เห็นทั้งเป็นผู้พูดทั้งเป็นผู้พากย์ ทั้งเป็นผู้คุยอยู่กับคนเดียวอย่างเงี้ยแต่ดูไปดูมา มันปิ๊งแวบเลยขึ้นว่าเฮ้ย ตัวเราเนี่ยตัวเราทั้งตัวที่เป็นผู้ยืนผู้ ก็เลยรู้จักธรรมชาติที่เห็นขึ้นมาว่าธรรมชาติที่เห็นเรานั่นแหละคือเป็นธรรมชาติที่พ้นไปจากตัวเราแล้วธรรมชาติอันนั้นเราเนี่ยไม่เคยรู้จักมาก่อน รู้จักครั้งแรกว่า เออธรรมชาตินี้มีอยู่จริง มีอยู่แต่ไม่ปรากฏตัวว่าเป็นอะไร แต่มีอยู่ถามว่าทำไมมีอยู่ก็เพราะมันเห็นเราอยู่ไง ก็เลยแยกได้ระหว่างตัวเราที่เป็นผู้ยืนดูผู้พูดผู้พาก ว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่ง แต่ธรรมชาติที่เห็นเราอ่ะเป็นความไม่ปรากฏตัว ตรงนี้ได้ต้นทางตอนหลังก็สร้างประสบการณ์ให้มีความชำนาญมากขึ้นก็คือว่า พอดูอะไรปั๊บมันก็เห็นตัวเราอย่างมันก็เห็นตัวเราเป็นผู้ดู ตัวเราเป็นผู้ดูแต่ตัวเราเป็นผู้ดูมันเป็นสังขารใช่ไหมล่ะแต่ไอ้ธรรมชาติที่เห็นเราอ่ะมันไม่ไม่มันไม่เป็นสังขารดิ มันเป็นความไม่ปรุงแต่งซึ่งอาจจะเรียกว่าใจก็ได้จะเรียกว่าจิตก็ได้แต่ต้องเป็นจิตแท้ๆแล้วก็จิตเดิมๆคือมันเป็นจิตที่ไม่ปรุงไม่แต่งเพราะไอ้ฝ่ายปรุงแต่งคือ ส่วนที่มันอยู่ในตัวเราก็คือทั้งกายทั้งจิตสังขารเนาะ แต่ธรรมชาติอันนั้นเป็นธรรมชาติที่หลุดที่พ้นไปแล้ว มันก็เป็นวิสังขารแล้วก็จะเข้าใจเรื่องทุกข์กับความพ้นทุกข์ขึ้นมาว่า ทุกข์ก็คือตัวเราที่เป็นขันธ์ห้าที่เป็นสังขาร แต่ธรรมชาติที่เห็นเราอ่ะ มันไม่มีสภาพทุกข์ไม่มีสภาพสุขไม่มีอะไรเลย มองก็ไม่เห็นจับต้องก็ไม่ได้ ก็เลยเข้าใจชัดเจนนี้เพราะว่าเราโตมาจากตรงนี้เราเข้าใจมาจากตรงนี้ แต่ก็เป็นมันเป็นวิธีการพูดเป็นวิธีการยกตัวอย่างนะแต่ถ้าคนเขาเข้าใจก็มีมีคนเข้าใจขึ้นมาโอเคก็ถือว่าไปได้ แต่ทีนี้ถ้าบางคนไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆฟังไปนะ ทีนี้จากการฟังหลวงตาเนี่ยก็คืออยากจะแชร์หรืออยากจะบอกประสบการณ์ก็คือว่า มีประโยชน์มากๆจากการที่ได้ฟัง มีประโยชน์เห็นจากตัวเองเลยเมื่อก่อนเนี่ยเราปฏิบัติเนาะปฏิบัติโดยที่ ครูบาอาจารย์ท่านก็สอนบอกว่าฝึกไปเถอะนะฝึกสติรู้กายเวทนาจิตธรรมฝึกไปเถอะเดี๋ยวมันก็รู้เองเราก็ฝึกแต่มันก็ให้ผลให้ผลบางอย่างเช่นอาจจะความทุกข์น้อยลงความคิดไม่รบกวนเกินไปทำให้จิตสงบมีความสุขก็กิเลสใจตรงนั้น แต่เราไม่รู้ว่าไอ้ความพึงพอใจนั่นมันก็เป็นกิเลสอย่างละเอียดเราก็พึงพอใจอยู่นั่นแหละเออปฏิบัติแล้วเดินจงกรมแล้วนั่งยกมือสิบสี่จังหวะแล้วรู้สึกว่าเออจิตมันสงบมันจิตนิ่งจิตเฉย มันพอใจแต่ไม่รู้จักว่านี่มันพอใจไปแล้ว จนกว่าจะได้ยินได้ฟังว่าความยินดีความพอใจความยินร้ายอะไรต่างๆไอ้พวกเนี้ยมันก็ยังเป็นกิเลสอยู่ถ้าไปยึดถือมัน เพราะฉะนั้นที่เราฟังหลวงตาบ่อยๆเนี่ยมันเข้าถึงเห็นสภาวะจนกระทั่งว่ารู้อะไรก็ตามเพียงแต่รู้อย่าได้หลงไปยึดถือสังขารให้เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นเนี่ยหนทางของมันก็คือรู้มันเรื่อยไป รู้มันเรื่อยไปแต่ไม่ต้องจงใจรู้ไม่ต้องแบบเมื่อก่อนเนาะคือรู้อย่างธรรมชาติเนี่ยอย่างมาเนี่ยให้มันรู้ของมันเอง แล้วก็พอไปบวกกับสูตรพระพายะใช่ไหมที่ท่านว่าเออเมื่อเห็นก็สักแต่เห็นเมื่อได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินอ่าเมื่อทราบก็สักแต่ว่าทราบเมื่อรู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้แจ้งขณะใดแลเนี่ยที่สักแต่รู้แบบนี้จะไม่มีตัวเธอในโลกนี้โลกหน้าระหว่างโลกทั้งสอง แค่นี้จะเข้าใจเลยว่าเออเนาะการรู้การเห็นการทราบมันไม่ใช่เราเป็นผู้รู้ไม่ใช่เราเป็นผู้เห็นไม่ใช่เราเป็นผู้ทราบเมื่อมันไม่มีเราแล้วก็ถูกต้องแล้วไงก็ไม่มีเราในโลกนี้โลกหน้าโลกไหนๆก็ไม่มีมันก็ถึงที่สุดแห่งทุกข์เนาะเดี๋ยวหลวงพ่อก็พูดย่อๆแค่นี้ก่อนเพราะว่าอยู่สามวันเผื่อวันหลังจะได้คุยบ้างเนาะอันนี้ก็ นี่ว่าหลวงตาต่อครับ
ยังไงบ้างเห็นซาบซึ้ง ทำคำสอนของ พระอาจารย์ออสมากเลย อ้าวเจ้าโอพูดธรรมออกจากใจเห็นซาบซึ้งมากเลย
ค่ะกับหลวงตาค่ะกับขอโอกาสพระอาจารย์ค่ะก็ ก็เหมือนเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ ได้ง่ายอะค่ะว่าได้ชัดเจนนะคะว่าเหมือนมองดูนาฬิกาอย่างนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็ เอาใครเป็นผู้เห็นล่ะอย่างเงี้ยค่ะมันก็ มันก็เป็นธรรมชาติที่เขาเห็นของเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เป็นธรรมชาติ ที่ไม่ต้องมีตัวเรา ไปกระทำแล้วก็ไม่ต้องมีตัวเราไปเฝ้าดูเจ้าค่ะ สาธุค่ะ
ถูกไหมแม่นี่ลูกศิษย์ชัดเจนเร็วมากเลยพระอาจารย์
ความปรุงแต่งมันก็เกิดเป็นระลอกเป็นระลอกเนาะตอนแรกมันก็จบไปแล้ว มันหยุดไปชั่วคราว พอมีเหตุปัจจัยมันก็จับไมค์พูดอีกแล้ว <laughs> ตอนแรกที่หลวงพ่อเข้ามาเนาะหลวงพ่อหลวงหลวงตากำลังพูดถึงเรื่องเอ่ออะไรนะเรื่องความอยากอยากได้นิพพาน ก็ถูกนะ เพราะว่ามันเป็นปกติธรรมดาสิ่งไหนที่ยังไม่รู้สิ่งไหนที่เขาบอกว่าดี ทุกคนก็มีกิเลสตัณหาคืออยากได้อยากมีอยากเป็นใช่ไหม ถ้าลองเปรียบเทียบดูว่าถ้าไม่มีความอยากตั้งแต่แรกอ่ะ พวกเราไม่แสวงหาหรอกไม่ดิ้นรนหรอกไม่มาหาหลวงตาหรอกใช่ไหมเออเพราะด้วยความอยากอยากได้อยากมีอยากเป็นก็เลยมากันก็มาฟังธรรมพอมาฟังธรรมเสร็จแล้วก็ได้สติปัญญาใช่ไหมอ่าหลวงตาก็สอนเรื่องอะไรก็สอนให้เห็นถึงความอยากเห็นไหมความอยากมันต้องเกิดก่อนหลวงตาก็ชี้ให้เห็นว่าอ๋อเห็นไหมมีกิเลสตัณหาแล้ว เราจะได้รู้จักนะเออรู้จักว่านี่คือกิเลสตัณหาคือความอยาก เมื่อรู้จักแล้วก็ใช้สติปัญญาที่พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าจริงๆอ่ะมันมีแต่สังขารเท่านั้นที่ปรากฏขึ้นที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นความอยากมันก็เป็นสังขารอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในบางช่วงบางเวลารู้จักมันสิ รู้จักมันสิมันอยากตอนไหนก็รู้ตอนนั้น เมื่อรู้แล้วก็จะรู้จักด้วยปัญญาว่าโธ่มันก็เป็นแค่สังขารนั่นเองเห็นไหม อันนี้กรณีที่มีปัญญาแล้วเนาะก็คือไม่ได้หลงไปว่าเราเป็นผู้อยาก แต่เห็นว่ามันมีอาการหรือว่ามีความที่เขาเรียกว่าเป็นความอยาก ก็เห็นมันพอเห็นมันเสร็จแล้วมันก็หลุดแล้วนี่ เพราะมันหลุดได้เพราะเห็นใช่ไหมเออแล้วก็บวกกับปัญญาที่ได้ยินได้ฟังนี่แหละอ๋ออยากมาทีไร ก็เห็นแล้วก็แค่เห็นแค่นั้นแหละมันก็ดับเป็นปกติของธรรมชาติของมันอยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้หลงไปไปเป็นเป็นสังขาร ไม่ได้หลงไปว่าเราเป็นผู้อยาก เห็นว่ามันน่ะอยากมันมัน <laughs> มันอยากก็หายไปแล้วก็มันอยากไหมอยากไหมก็เห็นใหม่ให้รู้ให้เห็นให้รู้ให้เห็นไม่เห็นต้องไปไปจัดการหรือไปยุ่งวุ่นวายมันมากเลยแต่ว่ากรณีที่ยังไม่มีปัญญานะโอ้ยไปจัดการมันหมดเลยไปนั่งกดนั่งข่มไปสยบมันไม่ให้มันเกิดไงตรงนั้นมันเป็นผิดไงแต่ถ้าเราได้ฟังหลวงตามากๆฟังมากๆนี่โอ้ยต่อไปก็สักแต่รู้เองนั่นแหละไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอก อ่ะ
สาธุเจ้าค่ะ